สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้านกันทั้งวันค่ะ หัวข้อวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสกามนะคะไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะพวกนี้คือเขาไม่ได้ต้องการเงินนะคะ พอดีมีคนถามเข้ามาเยอะนะคะถามติดต่อกันเข้ามาหลายวันนะแอดมินก็เลยคิดว่าเรามาเน้นกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ ไอ้พวกสกามพวกนี้น่ะคือมีตัวตนนะคะ เขาก็จะเปิดวิดีโอคุยกับเรานี่แหละนะแล้วก็มาหลอกล่อเราว่าเดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้นะ แต่ คุณจะต้องโชว์นะโชว์ขาอ่อนโชว์นมนะโชว์เรืองร่าง ให้เขานะช่วยเขาสำเร็จความใคร่นะคะอันนี้จะเป็นจุดประสงค์ของพวกสกรรมนะคะ พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาจาก คือดูหน้าแล้วเป็นแขกอะนะคะ น่าจะเป็นพวกฝั่งตะวันออกกลางหรือพวกอินเดียตุรกีดูไบอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะเปิดสุ่มนะคะขอเป็นเพื่อนไปทั่วนะคะแล้วก็มาสุ่มคุยกับสาวๆนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้คำมั่นสัญญาว่า จะโอนเงินให้นะจะเอาเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยยอดของพวกนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะอยู่ที่500เหรียญ นะหรือไม่ก็ต่ำกว่า 1,000 เหรียญหมดอะนะแต่พอดีเมื่อเช้ามีอยู่คนหนึ่งถามเข้ามาเนี่ยแหมเขียนบอกว่าจะโอนให้ 500,000 บาทไทยนะคะ แล้วส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ย เขาก็จะไปเอาใบนำฝากจากแบงค์นะคะเป็นเอาไปเอาใบนำฝากตัวจริงมาเลยนะคะเขียนเองเลยค่ะ นะแล้วก็บอกว่าเป็นการโอนเงินหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าเว็บไซต์ของ Western Union นะคะ ไปพิมพ์หน้าจอว่าจะโอนเงินแต่เขาไม่ได้กดคำสั่งว่าโอนเงินนะเขาแค่ไปพิมพ์หน้าจอให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จะส่งหน้าที่เขาพิมพ์เนี่ยมาให้กับเหยื่อทุกคนนะ เอาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอ้างว่าเขาจะโอนเงินผ่าน Western Union นะคะและการที่คุณจะรับเงินผ่าน Western Union เนี่ยเขาจะมีรหัสตัวหนึ่งให้นะคะ รหัสตัวนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ เขาเรียกว่ารหัสอะไรเนี่ยการโอนเงินผ่าน Western Union น่ะจะต้องมีรหัสรับเงินมาให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่า Money Transfer Control Number นะคะก็คือ MTCN นะ คุณถามเขาได้เลยนะคะว่าขอเลข MTCN ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณเอาเลขนี้นะคะไปตรวจเช็คกับเว็บไซต์ของ Western Union นะคะถ้าส่งมาจริงเนี่ย ระบบก็จะขึ้นสถานะว่า เราในฐานะผู้รับเงินนะคะเราสามารถตรวจเช็คได้นะ key number นี้เข้าไปเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าสถานะของเงินตัวนี้เนี่ยกำลังโอนมาอยู่หรือว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้คือส่งแต่กระดาษเปล่าๆมาให้เรานะคะ แล้วก็ทำทีว่าโอนเงินมาแล้วนะคะ ต้องรอ 3-4 วันนะ หลังจากนั้นก็จะบอกเหยื่อว่า มาเลยค่ะ ถอดเลยค่ะ เนาะ พวกนี้ก็ไม่น่าคบนะคะ คือเวลาที่คุยกับฝรั่งออนไลน์นะคะ ถ้าไปเจอพวกที่ให้เราโชว์โน่นโชว์นี่นะคะ เสี่ยงมากนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เขาจริงใจกับเราเนี่ย หรือเขามีใจกับเราเนี่ย เขาจะไม่พูดเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ มันไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะหื่นหมดนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ฝรั่งผู้ชายเนี่ยก็เหมือนผู้ชายทั่วไปนี่แหละนะคะ เพียงแต่ว่านิสัยของฝรั่งคือเขามีอะไรเขาจะพูดตรงๆนะคะ เพราะในวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยไม่มีคำว่าเกรงใจนะคะ ถ้าชอบก็จะบอกว่าชอบ ไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบนะคะ เขาจะไม่มีทำเป็น คือทำเป็นเหมือนว่าเขารักเราอะ แต่จริงๆเขาไม่รักอย่างเงี้ยค่ะ บางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไร เขาจะบอกเลยนะว่าเป็นแค่คู่นอนหรือว่าอะไร คือเขาจะบอกตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สาวๆเจอพวกนี้นะคะ บล็อกเลยค่ะเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะคะ อย่าไปหวังเลยว่าจะมีเงินมาโอนให้คุณนะคะ คือพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นพวกที่แบบ คือถ้าพูดตรงๆก็คือไม่มีเงินอะนะ แม้กระทั่งพวกนี้มันยังขอดูฟรีเลยอะนะ แล้วมันดูแล้วมันน่าจะเป็นพวกโรคจิตด้วยซ้ำไปนะคะ ที่อยากจะไปดูของจริงนะคะ อยากจะให้ผู้หญิงมาโชว์ให้เขาดูนะคะ เนาะ ถ้าใครมีรสนิยมเดียวกันเราก็ไม่ว่านะ แต่ถ้าทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการแบบนี้เนี่ย คุณก็ไล่บล็อกไปนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากเตือนเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ